สบายดีเดอ้อพี่น้องสบายดีฟุตซีสุขุสุขคนเนาะมาอัปเดตโมงพี่น้องตอนนี้ก็ะเดือยทีน่ะนะพี่น้นนะนองเลยเระือยซองโตติดเสื่อบดซองเนาะที่ว่าซองโตชุดถ่ายเลยพี่น้องที่ยังเหลือในขอบบาลเอนี่เนาะเลือดออกปากออกล่างอยงู่พี่น้องเต็มบอลเอเงียบกับมันสิว่ามันทานัดเร้าเลยพี่น้องเป็นย บอเอ่ยนายไปพังนั่นแค่ขาเสือพังนี้เนาะอ่าแต่ก่อนจะมาปล่อยในทีพี่น้องนี่คือเก่าเนาะเอฟซีเพิ่นแนะนำลายบิทีน่เอ่ยก็เฮดเบิร์แต่แต่กับโเป็นพนเนาะพี่น้องหมูเป็นสาวเดือดสองโตนี่ละพี่น้องเลยนี้ก็เป็นเซงมือพิเศษเนาะพี่น้องในลายคนกับชีว่า ข้าวลาวเนาะแต่ว่าเมือนที e ่31สิองปีเดือนที่ถ่ายฮ่องปีเนาะข้าวกะข้าวลาวพี่น้องพวกเพื่อนๆนะพวกกินกับกินพี่น้องเลยบ้านเราเองเอ๊อาซิบรีเนี่ยน้ำเนาะแล้วก็บ้าเองสิบอกพี่น้องพังเนาะมีเอ๋ยเอแก้วหรือว่าเอ่ยโบ๊เนาะพี่น้องขอบใจเอือ๋ลายๆเด้ออ่ามื่อนั้นบ้าเอไปเฮือนไอ้บพี่ไงเนาะพี่น้อง เพิ่นกับผาแมาให้น้ำรอจอนเะนาะผาแมาน้ำดอจอนแะหละพี่น้องแล้วก็มาให่บ่อเอเศร้กูเรียนพี่น้องทงั้งทางที่เฮาได้หูจักกันมาก,ก่อนนะเนาะเพิ่นจังใจดีพี่น้องผาแมาให่บ่อเอเศร้เดียนมากมื่อนี้พีน่น้องเพิ่นผาเมาอ 101, นะีกล่ออหนึ่งเนาะเรียกว่าหล่อโลดาพี่นอ้องก็ไรอยูสองหลานปลายเนาะเพิ่นว่าแบงให้แม่แนะ่เนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยบ่อเอชิมาถ่ายคลิปเอาเงินให้แม่เนาะแต่ขอบใจเอื้อได้ดีเด้อขอบใจให้ไอห้ห่างนี่ซีซูปเนาะ สวัสดีปีใหม่เด้อใหญ่คุกคนน้ำนอะไรเนาะอาชีบบนบนแน่กะมาชีบนแน่นะพี่น้องเมื่เข้าเปิดเพลงเนะาะอาจจะชิดทีด่กขวัญชิดกับวจักรเลยเนาะบรรยากาศนางบานบ่อเอพี่น้องก็ต้งองแง่งไปเบิ่งมูงใหญ่นี่ก็คือเว้าเอท้ายให้เบิ่งเงินแหละย <c oughs> บลอดออกพี่นอ <c oughs> ้องเพื่อเคยเห็นขีดบ,บ่าวเอเนาะเบี่ยงมูอะไรกันทา,ามข่าวทาข่าวอยู่พี่น้อง ไปเดี๋ยวเาไปเอาเงินไปแม่กันพี่น้องเนี่นบาอีได้มากนะเนาะทีไอแก้วเนี่ว่าดอัวปวดปากมากพี่น้องขอบใจเออได้ไลเนาะทั้งๆที่เ้าโหดกตากันพี่น้องพี่น้องแต่ก็ยังปากมากให้บอีกับขอบใจได้ไลเด้อพี่น้องวันนี้ก็เป็นมือสุดท้ายของปีเนาะพี่น้องหมอเท่าดาวครัสวัสดีปีใหม่เด้อไถ่เด้อทุกคนน้ำเนาะมาแน่ ด้วยๆเ,เด้อ,ดดาอหาเพิ่อนห้แม่ก็ดีเออแต่เด้อเบาเอหายเร็วขอบคุณขอบใจได้หลายไปพี่นอ้องพอแหละถ้าเราพี่น้องตัดพามาตอนค่ำๆเนาะที่ว่าวันนี้แกคือคืนไล่เติบพี่น้องเลยกินยาบ้านตัวเองพี่น้องอยู่ไหนกันเบาหล่นเนาะวันนี้ก็บวัน้กินไล่คนพี่น้องเลยน้อยนิด คนอบุนกันซ้ำๆสิบสองโมงแน้วข้าวดาวพี่เนาะจะเป็นปีแดก,กข้าวแล้วทีไหนข้าวดาวร่วมกันแบบนี้เทราดีกับเรย์สูดไม่ได้ชาดีสูดหรอกข้าวกับเรย์ยูไก่กันเนาะอากาศพี่นนนเ,เ,เนาะหายกันเรน่ออเเนาะ พี่น้องครับ you know. พี่น้องเนที่มาอยู่เนาะนี่แหละพี่น้องเอ้มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิง่งเนาะอ่าทีมีของเงินเน่าแนอ่าทีนีแน่พี่น้องกะนคุยังเนาะปีสองพันสองสี่แล้วพี่น้องจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะของปีพี่น้องอีคลิปสุดท้ายของปีสองพันหกหกสิบหกเหมือนกันพี่น้องเไงท่านวิดเดือนนี้กัสีตั้งใจอีกพี่น้องเกยสีเดือนอออนี้บ่ฮอดอยแล้วเนาะ ไปพี่น้องแล้วอถ่ายบรรยากาศตัวรถไปให้เบื่องอีกเนาะเดี๋ยวเาสีเก็บภาพบรรยากาศตอนเทานั่งดินนั่งแซวนะพี่น้องอา่าโอ้คุยเถ้าไร้ตาแนวนี่ปาดพี่น้องเอ้ยอะไรเกืบไปขายเครื่องอยู่บุญโอ้เหล่าพี่ต้อมามหอดพี่ <c oughs> มีงเงี้ยเพื่อนเสียดเงี้ยโซจูโอ้รองมาทอมมาสบายดีสบายดี ตรงยังนะจะไปทีป้าหนองซาฮ่องงามเลยใช้ผัวว่าอ่านมาหน่อยดีโมี่่ยโสดโสดบ่ะไอ้พี่น้องบ่าวบันดนพี่เพิ่นไปไถ่อะไรพี่น้องถามหาหนีมาแล้วนี่นั่นน่ะนั่นน้องพี่น้องอันนี้กับพี่อาบ่ฮะโสดไปอย่างี้โสดโอ้เราพี่ตอเราพี่ตอมาหอดพีนี่พี่น้องเลยไปเดี๋ยกสิเก็บผ้าบรรยากาศไปพี่น้องเมืองไปเรื่อยๆเนาะ สามข้าวดาว

mình bớt đâu <laughs> <laughs> nhanh nhanh vô nhanh nhanh vô